แท่นองค์ท้าวเวสสุวรรณ ความกว้างเมตร 40 ยาวเมตร 80 สูงเมตรกว่าแล้วค่ะ ช่างเพิ่นก็ปั้นเป็นโขดหิน แต่งเป็นโขดหิน ปัดสีเสร็จเรียบร้อยค่ะ เฮาก็พาชมงานร้านปั้นหนองเม็กค่ะ ช่างเพิ่นก็กำลังแต่ง กำลังปัดสีหินค่ะ ถ้าเฮาบ่ปัดบ่แต่งก็จะเบิ่งบ่สวยงามค่ะ ถ้าเฮาปัดเฮาแต่งแล้วก็จะเป็นโขดหินที่แบบแลเงาออกมาแล้วสวยค่ะ งานปั้นร้านปั้นหนองเม็กค่ะ เฮาก็ทำสำเร็จไปแต่อยู่ร้านปั้นละค่ะ จั่งยกไปส่งค่ะ อันนี้คือแท่นองค์ปู่เวสสุวรรณ ปู่เวสสุวรรณความสูง 3 เมตร 50 ค่ะ แท่นเฮาก็กว้างเมตร 40 ยาวเมตร 80 ค่ะ สูงประมาณเมตรกว่าค่ะ ประมาณนี้ละค่ะ แท่นเฮาเฮ็ดสำเร็จไปเลยค่ะ ยกไปพร้อมองค์ปู่เวสเลยค่ะ ยกไปวางแล้วก็เอาองค์ปู่เวสไปตั้งก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่งสี เฮาก็เฮ็ดแบบสำเร็จจากร้านละค่ะ แท่นองค์ปู่เวสสุวรรณค่ะ ปั้นเป็นโขดหิน แต่งหินล่ะค่ะ เป็นงานของร้านปั้นหนองเม็กค่ะ ช่างเพิ่นกะปัดกะแต่งกะกลิ้งไปแบบง่ายๆล่ะค่ะ บ่ได้ยาก กะเฮาเบิ่งกะออกมา กะสวยงามค่ะ กะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆของช่างเองล่ะค่ะ เฮากะทาสีรองพื้นลงดำไว้ เฮากะมาปัดแต่งแลเงาค่ะ งานจะออกมาประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่คืองานแต่งสีแท่นองค์ปู่เวสค่ะ แลเงาแต่งสีแท่นองค์ปู่เวส ถ้าเฮาบ่แลเงาบ่แต่งก็จะเบิ่งบ่สวยงามค่ะ เบิ่งนำช่างใกล้ๆค่ะ ว่าเพิ่นเฮ็ดประมาณใด ช่างเพิ่นก็เฮ็ดบ่ยากค่ะ ถูๆไปกลิ้งไป ก็จะเบิ่งออกมาสวยงามล่ะค่ะ เบิ่งก็เฮ็ดง่ายๆค่ะ แต่งานกว่าจะเสร็จแต่ละงานนี่ก็ต้องพยายามหลายเติบละค่ะ เฮาเบิ่งนี่คือง่าย แต่เวลาเฮาเฮ็ดก็คือต้องใช้เวลาละค่ะ เป็นงานร้านปั้นหนองเม็กค่ะ เฮาก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยพร้อมนำส่งละค่ะ เฮาก็เฮ็ดให้เสร็จเรียบร้อยอยู่ร้านไปละค่ะ อันนี้คือแท่นองค์ปู่เวสสุวรรณ ปู่เวสสุวรรณก็ความสูง 3 เมตร 50 ค่ะ เอาไปตั้งหยังเฮ็ดหยังก็ได้ละค่ะ เฮาเฮ็ดแท่นสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้ละค่ะ ช่างเพิ่นก็กำลังปัดกำลังแต่งสีหินละค่ะ ก็ประมาณนี้ละค่ะ พร้อมส่งค่ะ ขอบคุณค่ะ